แสดงว่ามืออาชีพอยู่นะครับผม โอ้ค่าละบาทนี่เห็นกล้องละค่าละบาทนี่ ค่อยๆไอ้ค่อยๆ พังเลยบาทนี่ จวด นั่นไงเรียบร้อย มาครับพี่น้องมาชมอีซูซุ ดำดินกันบ้างนะครับผม นี่ครับเพิ่นเอาดินมาลงหลายร้อยหลายร้อยคันเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าผมจะไม่เห็นพี่น้อง โอ้มุมนี่ย้อนแสงครับ โอ้ เพิ่นก็ฉลาดอยู่เพิ่นเลือกมองที่อยู่พี่น้อง <laughs> ส่วนมากรถแรงมันจะลงไปเทหุ่นเนื้อรถแรงหุ่นใหญ่แล้วรอบหุ่นแล้วครับ นะครับ ใส่มาหลายครับดำบ่เบิด อ๋อถ้อยดินออก อ๋อมันถ้อยดินออกครับพี่น้อง บ่เทเบิดครับผม ต้องเทดินออกจักหน่อยนะครับกระสันดำบ่ได้ครับผม อ่ะพี่น้องคลิปนี้ สิเป็นคลิป ไอ้ดำดินนะผม ไปรับดินมาแล้วเขาก็เอามาเท ถมตอนนี้นะครับโอ้ลงไปเลือกแฉะขึ้นได้ปะเนี่ย ผลครับขั้นหนึ่ง รถรอเขา เอา ดำขั้นใดจะขึ้นได้บ่ แต่ว่าขั้นรถรอเขาน่าจะได้อยู่นะครับเพราะว่าอยู่สูงครับผม มาเมืองอีซู โอ้ขึ้นได้สวยครับผม ว้า สุดยอดเลยนะครับ อ๋อบนถ้อยดินออกทุกขั้นนะครับผม บ่ถ้อยบ่ได้ครับบ่ถ้อยลงไม้นั่งแน่นอนครับผม มาชมรถหล่อเราบ้างนะครับผม อ้วนจะถอยกับเจ้าเหรอพี่น้องเอ้ย เอา ลงไปเลิกแต่ไอ้สิขึ้นได้บ่ นี่นะครับ เพิ่นถ้อยดินออกครึ่งนึงนะครับผมจะมันจังเอามัดลงมาดำนะครับโอ้ แสดงว่ามืออาชีพอยู่นะครับผม โอ้ค่าละบาทนี่เห็นกล้องละค่าละบาทนี่ ค่อยๆไอ้ค่อยๆ พังเลยป่ะนี่ จวด นั่นไงเรียบร้อย แต่คนมีแต่ โซเฟอร์ฝีมือเลยนะครับผม พี่น้องตามต่อนะครับตามต่อ มาแล้วครับ คันขาวเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เสียงยังเราอยู่ข้างหลังผมนี่ คันนี้ก็ต้องถอยดินด้วยกันนะครับพี่น้อง บ่ถอยบ่ได้ครับผม ใส่มาหลายแห้งนะครับประมาณ7 ตัก8 ตักแต่ว่าคันนี้น่าจะใส่ประมาณ6 ตักนะครับนี่ บ่ถอยบ่คันนี้เท่เลยบ่ เท่จีโหดแท้ อันนี้คือจีโหดแท้บ่ถอยเลยบ่ครับ ผมมันใส่มาหน่อยครับผม คันนี้ใหม่ๆเลยนะครับผม ยูโร3 FC 9J บ่ถอยลมมากไอ้กล้องนะครับผม <laughs> โอ้ดำไก่โพดลงไปอีก โอ้มันยานครับผม หมดไปยังมีรถไถเยอะพี่รถไถเกตลงไปก็ได้ว่าท่านเพิ่นว่า โอ้ขึ้นเหยียบนิ่มๆเลยครับผม สบายชิวๆ ไปแล้วครับผม รอ มาอีกคันหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ฮีโน่ 500สีเขียวครับคันนี้ โอ้สีคือแจ่มนะครับ ฮะ คันนี้สิค่าเห็นอีกบ่นะครับผมคันนี้ <laughs> รอบที่แล้วติดนะครับผม ไปแล้วครับน่าจะไปถ้อยดินออกนะครับผม ครูตาเขาโหดอีหลีครับมื้อนี้ผมพ่อของโหดอีกแล้วมื้อนี้ โหดนี่แหละผมชอบ เอาบ่ถอยเอ้ยวะ ดำเลยทีนี้ ครับ รอบนี้เพิ่นคิดว่าผมคิดว่าเพิ่นบ่น่าลงเลิกนะครับผม ดันดันดัน เหยียบเสียมเจ้าของเลยเนาะ <laughs> โอ้ บ่ถอยเลยครับคันนี้ เอาออกได้ปะรอบนี้ รอบเมื่อกี้ค่านะครับผม โอ้รอบนี้สบายเลยนะครับ ชิวๆเลยครับพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ผมกับพามาชม รถ เอาดินมาเทนะครับผม นี่ครับ การทำงานของเพิ่น ตักขึ้นแล้วก็เอามาดำลงนะพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ